ทุกอย่างสมบัติก็ต้องเป็นของหลานฉัน
เออ
แต่โชคดีมากที่หลานนะคะอันดาเรียเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าอารมณ์ดี เราเป็น part ของ auntie ของคุณป้าให้พ่อแม่เขาจัดการดีกว่าแต่เรา
อ่าฮะ อ่า
support เต็มที่อย่างงี้น้องเพิ่งเก้าเดือน
อ่า
ให้น้องให้น้องได้มีเวลาของเขาก่อน เขาอาจจะแค่แบบพึมพำตามแม่ตอนนี้เขายังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแบบว่าออกเสียงว่าหนูไม่ร้องเพลงได้ไหมคะเขายังทำไม่ได้ให้เขาเลือกเอง
อ่า
หลานเนาะเป็นไงบ้างเอ่ย
ใช่
หลงหลานมาก
โอ้โหสุดๆ เพราะว่าเขาก็ตอนนี้น้องเก้าเดือนแล้วค่ะ หลานของแก้มก็ตอนนี้เขากำลังแบบว่าน่ารักมาก เริ่มเริ่มแบบอ้อแอแล้วก็ร้องเพลงตามอะไรเงี้ยแบบเป็นโน้ตเล็กๆน่ารักน่ารักเงี้ยใช่
อืมต้องต้องต้องคอย
สอนไหมอ๋อคือด้วยความที่น้องเกดเขาร้องเพลงตั้งแต่ตอนท้องน้อง แล้วเขาคงซึมซับมานะคะ แล้วพอพอช่วงต้นๆตั้งแต่ต้นสองเดือนสามเดือนแรกๆพอแม่เขาแบบสอนร้องเพลงเขาก็จะอ้าตามอะไรอย่างเงี้ยใช่แม่เขาสอนร้องเพลงน้องเกดเขาสอนออนไลน์ด้วยค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็แบบเวลาสอนนักเรียนเขาได้ยินตลอด แล้วเขาก็เลยชอบ
หลายคนคิด หลายคนคิดว่าครอบครัวนี้ต้องเป็นเพลงกล่อมเด็กที่เพราะที่สุดแน่ๆเลย
<laughs>
ฮะ
มาจาก ดี เอ็น เอ
อุ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นเราร้องเป็นเพลงไปเลยเราร้องเป็นเพลงไปเลยส่วนใหญ่คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็คือเพลงเด็กเพลงที่เขาเลี้ยงเลี้ยงเด็กปกตินี่แหละค่ะแต่เกดเขาจะมีเพลงพิเศษอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าพี่แก้มต้องกล่อมหลานใช้เพลงอะไรครับพี่
ค่ะ คงไม่ใช่มหันตภัย
อ่า
มันจะดูโหดไปสำหรับหลาน Baby Shark ใดๆเอลซ่าเออใช่
อย่างเงี้ยเหรอฮะให้จะให้แอสเปอร์ได้ให้ฟังหน่อย
หนูลดนะ
ให้แอสเปอร์
Let it go อย่างนี้นะ
เอออุ๊ยหลานหลับเลย
หลานลุกขึ้นเลยแหละร้องเสียงดังขนาดนี้
ค่ะถ้าสมมติวันหนึ่งหลานอยากเป็นนักร้องตามรอย
โอ้โหพี่แจ๊คน้องเพิ่งเก้าเดือน
อ่า
ให้น้องให้น้องได้มีเวลาของเขาก่อน เขาอาจจะแค่แบบพึมพำตามแม่ตอนนี้เขายังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแบบว่าออกเสียงว่าหนูไม่ร้องเพลงได้ไหมคะเขายังทำไม่ได้ให้เขาเลือกเองค่ะโตขึ้นมาแต่ว่าแก้มว่าถ้าเขามีความสุขกับอะไรก็ตามในชีวิตแล้วทำทำแล้วมันแบบให้เขาได้เลือกเองของเขาอะค่ะใช่แล้วแล้วจริงๆอะเราเป็น
อ่า อ่า อืม
part ของ auntie ของคุณป้าให้พ่อแม่เขาจัดการดีกว่าแต่เรา
อ่าฮะ อ่า
support เต็มที่อย่างงี้
ทำถึงความหลงเออความหลง
ความหลงหลานของ auntie ล่ะคะเบอร์ไหนคะ
เปย์ขนาดไหนเปย์ขนาดไหนบอกมาเลย
เออ
ทุกอย่างสมบัติก็ต้องเป็นของหลานฉัน
เออ
พูดแล้วนะ
เฮ้ยเอออย่าพูดไปก่อนอย่าพูดไปก่อนนะก็ไม่หรอกจริงๆจริง
แม่เขาไม่ต้องเลี้ยงเลย
ไม่จริงค่ะแม่คุณยายคือแม่ของแก้มอันนั้นคือคุณคุณยายคือแบบที่สุดแล้วก็คุณเกดเขาก็จะดูเกดคือที่บ้านก็คือจะเลี้ยงกันเองค่ะคือแล้วพอน้องเดี๋ยวน้องเกดจะกลับไปไปอยู่ที่ที่กับสามีใช่ไหมคะต่างประเทศแล้วเขาก็ต้องเลี้ยงเองคือก็เลยต้อง ต้องต้องต้องฝึกไปกับ เนี่ยค่ะแต่โชคดีมากที่หลานนะคะอันดาเรียเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า อารมณ์ดีสดใสหน่อยแต่แต่ว่าเขาก็จะแบบพลังเริ่มเยอะแล้วพอเขาเก้าเดือนเขาอยากจะเริ่มเขาเริ่มเกาะเดินเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วแล้วถ้าไปยายไม่คิดถึงเหรอคะ
สุดๆก็คือยายบินเก่งแน่นอน
เออ
จนป้าต้องหาเงิน
แต่ช่วง
ทุกอย่างค่ะ
อ่า
ต้องต้อง
คุณแม่แบบ
น้ำตามาแล้วน้ำตามาน้ำตามาเลยเออน้ำตามาเลย
ทำงาน น้ำตามาอีกแล้วนะน้ำตามาอีกแล้ว
แบบว่าช่วงนึงคุณยายอาจจะมีเรื่องสุขภาพนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะใช่
หลานช่วยมาต่อต่อแบบว่าทำให้แข็งแรงขึ้นไหมคะแบบแรงฮึดอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่เป็นคนที่ค่อนข้างจะแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางจิตใจหรือว่าเรื่องของทางสุขภาพมาโดยตลอดแล้วพอวันหนึงมันถึงจุดที่เขาแบบว่าเจอเจอก้อนเนื้อเขาก็ต้องเขาต้องแต่เขาเป็นคนสู้มากเพราะแม่เป็นพยาบาลเพราะฉะนั้นแม่เขาจะแบบ รู้ทุกอย่างทันทุกอย่างแล้วเขาก็จะมีกำลังใจมีพลังใจในตัวเองเยอะมากๆค่ะก็ตอนนี้ก็คือทุกอย่างปกติค่ะก็เขาก็เลยใช่แล้วเขาก็แบบว่าอาจจะเป็นด้วยวัยด้วยมั้งคะเขาก็อาจจะเหนื่อยง่ายนิดนึงตอนนี้อะไรเงี้ยมากกว่าแต่หลานนะก็คือยาชูกำลังของครอบครัว มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เดินลงมาจากบ้านอยู่ในบ้านแล้วเห็นหน้าเขาเขาก็จะแบบอ้าอย่างนี้แล้วอะแล้วแก้มว่าทุกคนในครอบครัวจะแบบ ได้รับพลังนั้นนะคะใช
คือเรา
่
ช่วงหนึ่งที่แม่ไม่
เห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่าแบบคุณแม่แบบ มีพลังขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สดใส ใช่ใช่เพราะว่าเพราะต้องมีแรงในการเลี้ยงหลานด้วยค่ะทุกคนในครอบครัวเลยค่ะใช่
ช่วงหนึ่งที่เจอเจอเนื้อแบบ แอบเอ่อแก้มแบบเป็นห่วงคุณแม่เยอะไหมคะ
เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าด้วยความที่ แม่แก้มอ่ะเป็นคนที่ แกร่งมากแล้วก็แข็งแรงมาก เขา เขาเหมือนกับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นตกใจกันแป๊บหนึ่งแต่ก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวแค่เอาเอาออกนู่นนี่นั่นคือแม่เป็นมีเพื่อนเป็นคุณหมอไปจัดการต่างๆคือคุณแม่แบบ ผ่าตัดพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขับรถกลับบ้านเองได้อย่างนั้นนะ feel นั้นใช่ใช่
อันอันอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าก้อนเนื้ออะไร
ตรงใกล้ๆไทรอยด์ค่ะใช่ใช่แต่ยังโชคดีที่เจอไวอะค่ะก็ก็เลยยังไม่เป็นไม่เป็นอะไรที่ภูเก็ตค่ะใช่ก็ต้องแบบให้ให้แบบ พลังแม่เยอะๆตอนนั้นแต่ว่าเขาก็คือพลังเยอะอยู่แล้วเงี้ยเขาเป็นคนที่ strong มากก็คือเราก็ดูแลกันไปเป็น step ค่ะไม่อยากไม่อยากจะไปแบบเฮ้ยพอรู้แล้วอะเราจะมานั่งแบบนอยกันไม่ได้นะพวกเราอะเราต้องเราผ่านเรื่องอะไรกันมาเยอะแยะขนาดนี้เรื่องนี้มันคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขามาเตือนเราก็ได้ว่าให้เราแบบดูแลสุขภาพมากขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ช่วงช่วงที่เจอไม่ถือว่าเป็นช่วงที่หนักใช่ไหมครับยังไม่แย่
ไม่ค่ะไม่ไม่เลยโชคดีมาก
เป็นเริ่มเริ่มต้น
ตรวจเจอก่อน
คือแม่ไปตรวจหัวใจหัวใจไม่เป็นอะไรแต่มันไปเห็นก้อน
อ่า
คือเหมือนเป็นจังหวะใช่ค่ะก็เลยแบบโชคดีที่เจอก่อนที่จะบินไปอยู่กับหลานช่วงหนึ่งก็เลยทุกอย่างจัดการแบบเป็น step คือกลับมาแม่ก็ผ่าตัดแล้วก็กลับไปพร้อมกันอีกอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันเหมือนถูก ด้วยความที่แม่แม่ดูแลตัวเองดีมาตลอดได้มั้งคะ
ถ้าถ้าย้อนกลับไป
เราดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ตอนนู้นกลับไปตอนนี้นานแค่ไหนแล้วอะคะระยะเวลา
เอ่อช่วงปลายปีที่แล้วค่ะใช่แต่มัน
ตอนผ่าตัด
ใช่ใช่อ่าช่วงปลายปีที่แล้วที่ที่เจอแต่ว่า กลางก่อนช่วงต้นต้นปีอะค่ะที่ผ่าตัดใช่ ใช่ค่ะทุกหกเดือน ใช่
ไม่ใช่
ทุกแก้มแก้มเป็นคนตรวจสุขภาพทุกปีอยู่แล้วค่ะตรวจร่างกายนี่สำคัญมากนะคะทุกคนคือจริงๆต้องบอกว่ายิ่งอายุเรามากขึ้นอะ ตั้งแต่เด็กเลยจริงๆเราแม่เป็นพยาบาลมั้งคือด้วยความที่แม่เป็นพยาบาลเขาจะเขาเขาจะคอยแบบ
กำชับเลย
เราต้องตรวจสุขภาพนะสำคัญนะคือบางคนบางคนก็อาจจะกลัวแก้มเข้าใจมากเพราะแก้มก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าพอตรวจแล้วมันรู้มันรู้ระบบเรา
อืม
ว่าเอ้ยเราต้องลดอะไรเพิ่มอะไรแต่โชคดีมากอย่างปีนี้ล่าสุดตรวจไปก็คือสุขภาพโอเคค่อนข้างโอเค โอเคมาก
ตรวจไปเจอแบบ หัวใจอะไรไหมคะแบบว่าจะมีแฟนไหมแก้มเออ
ๆอะไรจ๊ะ แล้วหมอวิทยาศาสตร์จะไปหมอหัวใจตอนไหนจ๊ะนั่นน่ะทำไมเราไปเข้าเรื่องนั้นได้ล่ะ
อาจจะหมอดูก็ได้เออ
มันโยงได้เลยเป็นการโยงได้เลย
หมอดู ไม่จ้ะทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นจากตัวเราอันอันนี้อันนี้ต้องพูดตรงๆว่า คือถ้าวันหนึ่งมันจะเจอมันก็เจอนะพี่แจ๊คแต่สำหรับสำหรับแก้มคือมันยังไม่ใช่เวลานั้นน่ะคือตอนนี้หัวใจแก้มอ่ะมีแต่หลานอ่ะโอ้
สองพันยี่สิบสี่เราแก้มมีแฟนเถอะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเพื่อนเยอะแยะ
เออ
ยูมียัง
no
เอ๊ะถ้าพี่แจ็คมีแก้มค่อยมีแก้มเคยคุยกับพี่แจ็คแล้ว ไม่ถ้าถ้าเรามีคนดีๆเข้ามา
ชั่วคราวนับไหมพี่แจ๊คถามว่าชั่วคราวนับไหม
อะไรนะคะ อะไรนะ
ชั่วคราวนับไหม
เธอเชื่อเขาเหรอ
คนนี้เหรอ
ใช่พี่แจ๊คก็ถาม
แล้วเราล่ะ
มีเมียเออต่อเลย
อุ้ย แสดงว่ามีแน่เลย
มีคนแบบขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ